สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ จี้ทองคำ Prima Gold ตัวเรือนทองคำ ยี่สิบสี่ เค และ สิบสี่ เค น้ำหนักรวม สองจุดเก้า กรัม ความยาว สองจุดแปด เซนติเมตร หน้ากว้าง เจ็ด มิลลิเมตร ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ หากพี่ๆคนไหนนะครับ ชอบงานแบรนด์นี้นะครับ แนะนำชิ้นนี้ราคาดีมากครับ คิดราคาเฉพาะแค่ค่าทองคำนะครับ ค่าบำเหน็จ ค่าชิ้นงาน ค่าแบรนด์ไม่ได้คิดครับ จะเป็นจี้ชิ้นไม่ใหญ่ ชิ้นกำลังสวยกำลังน่ารักครับ ด้านบนจะเป็นรูปหัวใจ ด้านล่างจะเป็นรูปดอกไม้ ที่เป็นสีทองทองนะครับ จะเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทองคำ ยี่สิบสี่ เค ครับ ส่วนสีขาวจะเป็นไวท์โกล สิบสี่ เค ครับ งานแบรนด์นี้สินค้าเขามีคุณภาพอยู่แล้วครับ แบรนด์นี้ถนัดเรื่องการนำทองคำ ยี่สิบสี่ เค หรือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาทำเป็นงานจิวเวลรี่สวยงามครับ ตัวเรือนสวยงามมากครับ ไม่มีตรงไหนเสียหาย น้ำหนักกำลังดีครับ สองจุดเก้า กรัม เกือบ สาม กรัม เมื่อเทียบชิ้นงานกับขนาดในสิบ และจะวัดขนาดได้ชมครับ ราคานะครับเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น กับน้ำหนักรวม สองจุดเก้า กรัม ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และทองคำ สิบสี่ เค ครับ ขอคิดแค่เฉพาะค่าทองคำนะครับ ขอเรียนตามตรงครับว่าชิ้นงานนี้ไม่สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ เพราะว่าราคาถูกอยู่แล้ว คิดเฉพาะค่าทองคำ ไม่ได้คิดค่าบำเหน็จ ค่าชิ้นงาน และค่าแบรนด์นะครับ ชิ้นงานนี้จะซื้อเก็บไว้ทำกำไรในอนาคตก็ยังได้ครับ สวยนะครับ ชิ้นงานน่ารักมาก แบรนด์ดีด้วยครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และงานทองคำ สิบสี่ เค ครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆครับ หากยังไม่พร้อมวันนี้สามารถมัดจำติดจองไว้ก่อนได้ครับ มัดจำเพียงเล็กน้อยจ่ายครบ เดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ชิ้นงานนี้ไม่สามารถนำรับมือได้นะครับ เนื่องจากราคาไม่ได้สูงมากทางร้านบวกกำไรแค่หลักร้อยนะครับ และชิ้นงานไม่ได้ประดับเพชรพลอยครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไม่งั้นไม่เห็นสินค้าอัปเดตนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ